สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ Ammy สิพามาเฮ็ดหยังเนาะจ้าเนาะ สิพามากินแกงผักบักบวบจ้าแกงบักบวบแบบง่ายๆเนาะจ้าเนาะใส่ดอกบักอึจ้าใส่ผักอีตูเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆเห็นอีหยังบ่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ อันนี้ล่ะจ้าผักบักบวบจ้า มื้อนี้ Ammy กะสิมาเก็บผักบักบวบไปแกงเนาะจ้าเนาะ ผักบักบวบยอดใหญ่ๆหอมๆนี่จ้าโอ้ยเบิ่งยอดนี่เป็นตาสะออนแท้ โอเคค่ะขันป้อมแล้วมาเก็บกันเลยเนาะจ้าเนาะ เก็บเงี้ยวๆนี่แหละค่ะไปแกง โอ้ยนี่ล่ะ ของอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ เก็บสดๆจ้ะจากต้นค่ะ ยอดใหญ่ๆเบิ่งเนาะจ้าเนาะใส่ละ ว้าวเบิ่งเนี่ยนะจ้ะ คักไล่บัดนี้ สาว Ammy อือ กินจังซี่ละจ้าซุมื้อนี้ หาอยู่หากินไปเลาะบ้านนี่ละจ้า โอ้ยเบิ่งแน่จ้าเนาะ เบิ่งเด้อจ้านอด เต็มกำมือแล้วจ้าอุ้ยนี่อีกยอดหนึ่งเนาะ โอ้ยคือยาวแต่เนาะยอดนี้เนาะคือสิได้แต่เออ เด็ดไปโลดจ้าเดี๋ยวเขากระโปรงใหม่เนาะ ว้าหลายอยู่เด้อจ้า หุ่น ยอดข้างบนคุณแม่จ้าเบิ่งคือสูงแท้เนี่ยเออถึงบ่นี่มือนี่ โอ้ยคักหลาย คักคักคักจ้า พุ่น ทางนั้นกับแม่จ้า แตกสวบอยู่ <laughs> วันนี้มาพามาเบิ่งผักอีตูจ้ะ ผักอีตูเนาะจ้ะเนาะโอ้ยสดๆจากต้นเลยจ้ะนี่ ผักบักบวบกับผักอีตูเนาะจ้ะอยู่ใกล้กันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งทดทดลองอันนี้มันแข็งจ้ะ มีสิใส่กรรไกรตัดเนาะ อืมบัดนี้ สิได้กินแกงผักสดๆแซ่บๆแล้วเนาะบัดนี้เนาะ นี่ละจ้ะใส่ล่ะ ไปทางใดเบิดแล้วบัดนี้อืม โอ้ยครบรอบครบรอบ เบิ่งแน่จ้ะผักอีตู นี่จ้ะ น้ำแกงเฮากระเดือดแล้วจ้ะมีอันพริกกระเทียมผงชูรสน้ำปลาปลาแดกค่ะใส่ลงไปนะคะ ชิมรสให้แซ่บเนาะจ้ะเนาะ จากนั้นก็เติมผักลงไปจ้ะ ผักของ Ammy ก็มีอันผักบากอันบักบวบนะจ้ะเก็บมามื้อนี้มื้อกี้นี่จ้ะ นี่ละจ้ะ แกงกินผู้เดียวจ้ะใส่อันกำมือหนึงจ้ะ นี่ใส่ลงก่อนจ้ะ แกง แบบบ้านๆเนาะจ้ะบ่ใส่อันเนื้อใส่หยังจ้ะ ใส่ปลาแดกกับพ่อ รสชาตินี่อันคันผู้ใดเคยกินกันเนาะก็สิฮู้ว่าแซ่บจ้ะ แกงฮ้อนๆสดน้ำเนาะจ้ะเนาะ สมัยยังอันอยู่แต่บ้านเนาะไปกลนมันเนาะขุดมัน ยามมื้อเที่ยงมากับพู้นแล้วแล่นหาผักหาหญ้าแกงเนาะจ้ะเนาะ บัดได้มาอยู่ต่างแดนแล้วก็โอ้ยคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆค่ะอยากกลับไปอยู่แบบของเก่าเนาะ <laughs> ก็เลยอั่นปลูกผักปลูกหญ้ากินนี่แหละจ้า โอ้ย เดี๋ยวรอให้เขาเดือดจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ <coughs> โอ้ยขออนุญาต ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะกินบักพริกแห้งเกินไปจ้ะ มื้อนี้เอมมี่ใส่อันบักพริกสามเม็ดเนาะจ้ะเนาะ ปลาแดกก็ใส่ลงไปแล้วทุกอย่างครบ แกงแบบรวดเร็วจ้ะ มื้อนี้สิกินกับตำบักหุ่งจ้ะ ตำบักหุ่งข้าวเหนียวกุนเชียง เดี๋ยวให้เขาเดือดอีกจักหน่อยจ้ะแล้วก็บีบบีบเบิ่งผักเนาะ ผู้ใดเคยกินเมนูนี้ก็อันเม่นๆเข้ามาในเด้อจ้าเด้อ มาให้กำลังใจกันจ้า คนอีสานบ้านเฮาเนาะ นี่จ้าดอกบักอื้อค่ะใส่ลงไปจ้ามีผักหยังก็ใส่ลงไปเลย ผักบักบวบผักบักอื้อน้ำเต้านะคะแกงใส่กันผักรวมมิตรก็แซ่บคือกันจ้า ใจเย็นๆเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งแกงนำกันจ้าแกงแบบง่ายๆเร็วๆจ้า เตรียมเครื่องให้พร้อมจ้า ไปจักหน่อยกลับด้านเขาจักหน่อยค่ะให้เขาลงไปด้านล่าง คนอีสานเนาะจ้ะเนาะอยู่ทางใดก็บ่ลืมอาหารบ้านเฮา ได้กินจังซี่ก็สุดยอดแล้วค่ะหาซื้อบ่ได้ดอก คันอยู่บ้านนอกคือเอมมี่นี่โอ้ยคันบ่ปลูกนี่แล้วโลดจ้ะ อืม ใกล้สิสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักอีตูจ้ะบัดนี้เบิ่งแน่จ้ะผักอีตูก็ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ โอ้ ทุกอย่างสดหมดเลยค่ะวันนี้ กลิ่นหอมๆมาแล้วจ้ะ ซ้ำนี่ก็หอมแล้วจ้ะโอ้ยสุดยอดเบิ่งบีบอีกโอ้ยเปื่อยแล้วจ้ะ ผู้ใดมักไปเปื่อยกับแกงโดนๆจ้ะแต่ว่าเอมมี่ก็มักแบบนิ่มๆจังซี่ละค่ะ พอกรุบๆกรอบๆโอเคจ้ะพี่น้อง ใส่ระยะเวลาประมาณสี่นาทีเนาะค่ะคันเตรียมอันเครื่องเตรียมเอียงให้พร้อมเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เอมมี่ก็ขออนุญาตไปจวดๆก่อนจ้า เมนูแกงผักบักบวบใส่ดอกบักอึจ้า ฝากติดตามให้กำลังใจกันให้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เอมมี่ขอตัวไปก่อนจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า